รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเหมือนเช่นเคยเลย
ครับผมต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้นะครับอยู่กับผมนะครับ
ค่ะ
พี เจ แมนธีรเศรษฐ์ชูศรีสิทธิ์นะครับ พี เจ อารมณ์ดีมีดีกรีเป็นซุปตาร์ครับผม
ค่ะและพี่เจเมโยสวยพอประมาณถ้าได้ทานแล้วติดใจ
โอ้โห
เอ้ย
มานะฮะ
วันนี้คึกคึกอีกแล้วอ่ะ
วันนี้คืออีกแล้ว
คึกอีกแล้วชอบมากเลย
จากที่เมื่อวานนี้เราก็สดนะวันนี้เราก็สดมาอีกหนึ่งวันนะครับแต่อย่าลืมด้วยสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับที่เว็บไซต์ของเราจะเม
ค่ะ ใช่แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี นะคะคลิกเข้าไปได้เลยก็จะได้รับชมนะคะ
ครับผม
รายการธนบุรีวาไรตี้
ครับ
รายการของทางคลื่นเราอีกเยอะแยะมากมายกว่าร้อยรายการค่ะ
ใช่แล้ว มีรายการที่รีรันกันอยู่ด้วยนะครับและ
ใช่ค่ะร้อยรายการที่ไม่ได้ผลิตนะคะ
ครับผมจะจะไปดูทำไมมันยังไม่ได้ผลิตอ่านะฮะแล้วก็อย่าลืมด้วยพูดคุยกันได้นะครับทาง
อ่า
เอส เอ็ม อี ของเรานะครับ
เอส เอ็ม เอส โอ้โห
เอส เอ็ม เอส
ปวดหัวนะ
เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ สี่แปดต่อหนึ่งสองห้าเฮ้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เงียบ สี่แปดต่อหนึ่งสองห้าเฮ้อ่าส่ง
เฮ้
เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้และใครที่มีมือถือระบบ
ค่ะ
Android หรือว่าระบบอ่า
ค่ะ App Store Play Store iOS ได้หมดเลยนะคะ
iOS เออ
แล้วก็ Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ค่ะ
ได้เหรอ
ยังไม่ได้ค่ะ
และพูดทำไม
พูดเผื่อนะคะ โหลดแอปพลิเคชันของเราไว้นะคะธนบุรี
ครับ
เอฟ เอ็ม
ใช่
T H O N B U R I เว้นวรรคแล้วตามด้วย
ครับผม
เอฟ เอ็ม ค่ะ
ใช่แล้วนะครับจะพบเจอกับสามคลื่นของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนจุดรวมพลของคนลูกทุ่งครับผม
ค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบายค่ะ
ครับ อ่าแล้วก็ยังมีเพลง เก้าแปดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม นะครับกับเพลงเพราะไม่ใช่เล่นของเรานะครับเป็นคลื่นเพลงสตริงนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยกับธนบุรีทีวีออนไลน์ของเราด้วยนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถพกพาเราไปชมได้ทุกที่เลยนะ
ค่ะ ใช่นะคะ
อย่าลืมด้วยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตด้วย
ใช่แล้วต้องที่บริเวณนั้นจะต้องเป็น Wi-Fi แท้
ครับ
สามจี ปลอมจะดูไม่ได้ค่ะ
อ่านะฮะแล้วมีมี
ไม่ได้จริง
สามจี เซินเจิ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามจี ปลอมไม่ได้นะ
<laughs> อ่าแน่นอนรายการธนบุรีวาไรตี้ของเราเนี่ย
เชิญเชิญเลยดีกว่าเชิญเลยอ่ะ แบบ
มีศิลปิน
คันแล้วเนี่ย
คันโอ้โห นางนี่ตลอดเลยนะครับแน่นอนวันนี้เรามีศิลปินหนุ่มหล่อนะครับที่
<laughs> ค่ะ
มา ไม่อยากจะเรียกมาเลยเรียกมาระดับตัวเองอะนะ
จริง
แต่ไม่เรียกก็ไม่ได้นะครับ
จริง
ต้อนรับนะครับกับคุณบอยพอตเตอร์
ๆพอตา
แน่นอนก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องถามก่อนว่าเป็นอะไรกับแฮร์รี่พอตเตอร์ครับผม
อ่าเป็นเป็นพี่น้องครับ
จริงเหรอ
<laughs> ผมจบฮอกฮอกวอตส์นะ
นี่เชื่อนี่เชื่อ
อันนี้เชื่อ
อ๋อเปล่าครับก็คืออ่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องโปรดครับก็คือ
นี่เชื่อ ครับผม
อ๋อ
ชอบมาตั้งแต่สมัยมัธยมครับผม
อ่า
ค่ะ
แล้วก็จะใช้ชื่อทางโซเชียลไฮไฟเฟซบุ๊กอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็จะเป็นบอยพอตเตอร์มาตลอดด้วย
อ๋อก็เลย
อ๋อ อันนี้ก็คือ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของอ่าถึง
ชื่ออัลบั้มชื่อศิลปิน
ใช่แล้วครับ
เป็นฉายา
ใช้ชื่อจริงเราเลยฉายาเรา
นะครับ ให้คุณบอยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบดีกว่า
สวัสดีครับผมบอยพอตเตอร์นะครับศิลปินน้องใหม่จากค่ายรถไฟดนตรีครับผม
ครับผมมาหนุ่มหล่อขนาดนี้นี่มาด้วยใครจะแตะตัวไม่ได้นะครับตอนนี้
อื ม ทำไมคะ
หนามเต็มตัวเลยฮะดู
<laughs>
เออ
เข้าประเด็น
เอาล่ะค่ะเข้าไป
จะลูบเขาทำไมพอบอกว่าหนาม
จะลองจะจะลองแตะหนามด
นั่นแน่นี่ชอบปากขวักหนามนะฮะ
ู
กับดีเจเมโยของเรานะครับคำถามแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยเห็นหล่อๆแบบนี้เนี่ย
อืม
อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีแม่ยกหรือยังครับ
กำลังมองหาครับไฮไฟ
อ่าได้
<laughs>
ก็ไม่รู้สินะ
เบื่อตรงเนี้ย
มีมีหรือยังคะ
ก็คือตอนนี้ก็มีมีมีทุกเพศทุกวัยนะครับก็เป็นแฟนคลับที่เขาแบบติดตามตั้งแต่เอ่อ
ครับ
เราเล่นโซเชียล
เดินเดินสายประกวดตั้งแต่มาก่อนแล้วจน
อืม
อืม
จนมาเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเวลาเราไปประกวดตามที่ต่างๆก็คือมีคนตามเราไปเชียร์
ก็ก็มี
ครับ
ตามไปตาม
บ้างครับเขาก็อาจจะ
ตามเราไปเชียร์
ถือป้าย
ติดตาม
ถึงบ้าน
ไฟ
ทางโซเชียล
มีถือป้ายไฟไหมฮะ
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
โอ้กำลังจะถามต่อเลยว่าถ้ามีถือป้ายไฟนี่ไม่ทราบว่าแฟนคลับโดนไฟดูดกันไปกี่รายแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ
แสดงว่าบอยเองนี่ผ่านเวทีการประกวดมาเยอะมาก
อ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
จำได้ไหมว่าเริ่มประกวดเวทีแรกที่ไหน
อ่าเวทีแรกเลยอะครับ
แรกเริ่มเลย
ที่เชียงรายครับ
เป็นเป็นงานอะไรคะ
เชียงราย
เป็นงานของของห้างห้างหนึ่งจัดตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อื
<laughs> นานพอสมควรครับ
ม
แสดงว่าตอนนั้นนี่ประมาณสี่ขวบได้ไหมฮะ ถ้านานขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
นานไป
นานไป
<laughs> นานไปนะนานไปยังพูดไม่ถูกเลยครับยังพูด
เพิ่งเข้า เพิ่งแบบมามารู้ตัวว่าเราชอบร้องเพลงเนี่ยตอนอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับน้องบอย
อ่าประมาณสิบสามครับ
สิบสาม
ตอนสิบสามนี่ก็คืออ่าพอขึ้นมหนึ่งปุ๊บได้โอกาสจากคุณครูปราโมทอักษรดิตนะครับที่จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เชียงรายเนี่ย
ครับ
พาเรามาฝึกซ้อมแล้วก็พาอ่าไปประกวดตามที่ต่างๆครับจากที่พอได้เริ่มประกวดปุ๊บได้ได้รางวัลได้ได้เงินครับที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ อ๋อมันคือ
อ่า
<laughs> เริ่มเริ่มได้เงินเลยจากนั้นก็เลย
ตรงนี้แหละ
ครับผม
เริ่มเริ่มชอบครับเริ่มชอบที่จะอ่าประกวดตามเวทีต่างๆครับผม
ค่ะ
ครับผม เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยสัมภาษณ์ศิลปินมาหลายท่านนะครับ
อืม ค่ะ
ก็บอกกันมาตลอดว่า
เรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ
ก่อนเข้าวงการเนี่ย ก็เพราะเรื่องเงินนะฮะ เรื่องเงินตัวเดียวเลยที่ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ
ค่ะ แสดงว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเหรอคะ
ครับผมก็ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆคือพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบฟัง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดทุกเช้าแบบเราก็ได้ยินเราก็ฟังมาแล้วเริ่มร้องตามครับ
ค่ะ
ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยก็คือร้องเรื่อยเปื่อยครับไม่จบอยากร้องก็ร้องไม่อยากร้องก็ไม่ร้องอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ แล้วจนได้ครูมาสอนร้อง
อืม
ครับผม
เพลงอย่างเงี้ย
ครับผม มาพูดถึงผลงานกันบ้าง ตอนนี้เนี่ย
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ครับผม
ซิงเกิลแรกนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับ
ออกมาเรียบร้อยเลยครับ
อ่า
กับคนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือครับ
คนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือ
อุยตายละ
อุตา
<laughs>
อุตา
<laughs>
มันช่างคล้องจองอะไรแบบนี้นะครับ แต่ยังไงแล้วขอให้คิดให้ดีด้วย ถ้าจะมาชมดีเจเรานะฮะ
เขาคิดดีแล้วคนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือเป็น
เอาคิดดีแล้ว
ครับผม
ซิงเกิลแรก
เป็นซิงเกิลแรกครับ
เอ็ม วี เหรอคะ เห็นว่าถ่ายทำเสร็จแล้วด้วย
เอ็ม วี ก็เรียบร้อยแล้วครับติดตามได้ทางอ่า YouTube ด้วยแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ทางธนบุรีวาไรตี้ด้วย
อ่า
ค่ะนี่เสียดาย
เสียดายละสิ แหมมองห
เสียดายเลยอะ
<laughs>
น้ารู้เลยว่าเสียดายเสียดายที่
<laughs> ที่ไม่ได้เล่นค่ะ
นั่นไง
รอรอเพลงหน้าครับ
จริงป่ะ
อ่า
ทุกคนเป็นพยานนะที่นี้นะคะ
<laughs>
ครับผมยังไงแล้วก็ฝากติดร่างแหไปด้วยนะทุกคนเป็นพยอนนะฮะ
ครับผม
ทุกคนเป็นพยอน
พยาน
พยานครับ
เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย
อยากฟังเสียง
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาฟังกันสดๆบ้างดีกว่าว่าน้องบอยของเราเนี่ยจะเสียงเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้ครับผม
ธนบุรีวาไรตี้
ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก เจ็ด ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ สอง ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ ดี หนึ่ง โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ ดี สอง โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม พิมพ์ ดี สาม โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์ ดี สี่ โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ ดี ห้า โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์ ดี หก โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์ ดี เจ็ด โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี Record หนึ่งโหวตต่อหนึ่งศิลปิน ส่งมาที่ สี่แปดตองหนึ่งสองสาม เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ ห้า โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์
ตั้งแต่เธอเข้ามาทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป วันเวลาทำให้เรา ใกล้จนเริ่มอ่อนไหว และทำให้ฉันนั้น รักเธอหมดทั้งใจ และเธอก็เข้าใจดี ความรู้สึกที่เรามีนั้นมันมากเกินกว่าเพื่อนกัน แต่ทุกครั้งที่เดินด้วยกันดูเหมือนเราจะห่างไกล แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ คำว่ารักที่เธอบอกกันให้ฉันฟังทุกๆวัน แต่ทุกสิ่งที่เรามีนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่เราเป็น แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ yeah. เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ
เย้
เย
แหม้ แน่นอนนะฮะได้ชมกันไปแล้วกับมิวสิกวิดีโอนะครับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของเราแล้วแต่ตอนนี้อย่าลืมด้วยช่องทางการติดต่อของเรา
ค่ะ ค่ะ พูดคุยกับหนุ่มหล่อของเราในวันนี้ได้นะคะ
ครับ
น้องบอยพอตเตอร์ค่ะ ทาง เอส เอ็ม เอส สี่แปดตองหนึ่งสองห้าค่ะ
ครับผมแล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี ด้วยครับผม
ค่ะ หรือว่าทางแอปพลิเคชันธนบุรี เอฟ เอ็ม นะคะ
ใช่
ดาวน์โหลดกันมาให้อยู่บนโทรศัพท์มือถือได้แล้วล่ะ
ครับผมใครไม่ยังใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับรีบดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวน์โหลดฟรี
ใช่ เพราะอีกหน่อยจะเสียตังค์นะ
ถ้าช้ากว่านี้ สองแสนห้าหมื่น ครับผม
แพงไป คุณต้องดาวน์โหลดวันนี้นะคะไม่งั้นพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
<laughs> ครับ ไม่รู้เรื่องคนละรายการแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ่ะ
เห็น เอ็ม วี เมื่อสักครู่นี้คนน่ารักอยู่ทาง
ใช่
ครับผม
ซ้ายมือ สถานที่ถ่ายทำดูแบบวัยรุ่นอ่ะ
อืม
ถ่ายทำที่ไหนมาคะ
ก็คือไปไปถ่ายทำกันที่อ่าเรนฮิลครับสุขุมวิทสี่สิบเก้าครับ
ครับผม
อืมใช้เวลาในการถ่ายทำ เอ็ม วี ตัวนี้กี่วัน
ก็คืออ่าวันหนึ่ง
วันเดียวเองเหรอคะ
วันหนึ่งเต็มๆเลย
ครับผมก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็ยันมืดอีกทีหนึ่งก็คือ
ค่ะ
โอ้โห
ทั้งวันนะครับก็คือ
อ๋อทั้งวัน
อ่าบางอ่าเนื้อหาในเพลงเนี่ยบางฉากมันแบบมันต้องมันต้องทำฝนตกแล้วเราต้อง
ค่ะ
อืม
ทำเองอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบ
ครับ
มีอุปสรรคบ้างหมดน้ำไปเยอะกว่าจะฉีดกว่าจะได้ภาพที่สวยๆออกมาอะไรเงี้ย
อืม
อืมคือหมดน้ำไปเยอะนะครับ
ครับ
เพราะ
กว่าจะ
หมดน้ำ
น้ำน้ำ
ได้มิวสิก
ไปน้ำทำฝนพี่
ฝนน้ำฝน
อ่าฮะผมก็ยังไม่ได้พูดถึงน้ำอะไรเลย
เออผมผมบอก <laughs> บอกไป
<laughs> คิดไปก่อนแล้วเห็นไหมอ่ะแล้ว music ตัวนี้เนี่ยอ่าได้นางเอก เอ็ม วี หรือว่าตัวแสดงเนี่ยเยอะไหมครับ
ก็มีนางเอกคนหนึ่งแล้วก็ผมครับ
ครับผม
อืม
ค่อนข้างประหยัดฮะ <laughs> ประหยัดครับ
ประหยัด
เล่นเองเลยเคยเคยแบบว่า acting อย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ก็คืออ่า มัน ก็เคยมาบ้างครับก็คือเพลงเนี้ยเนี่ยมันจะสื่ออ่าค่อนข้างเนื้อหาก็คือจะบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเราเราไปเจอแล้วเราชอบอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็คือเราจะอยู่กับเขาตลอดแหละอยู่ข้างๆวันไหนเขาก็จะอยู่ตลอดแล้วแบบแต่เขามองไม่เห็นเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ ก็ไม่ต้อง
ไม่ใช่แกไม่ใช่แกไม่ใช่แกแหมเขินเขินเกินหน้าเกินตานะ
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วเอ่อ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยครับ มองหามั้งไหมว่าจะมีคนเล่น เอ็ม วี ตัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เลือกอืมอืม
ตอนนี้ก็มองมองไว้แล้วครับอาจจะเจอคนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ
ครับผม นะฮะ
มองไว้อยู่นะครับ
เข้า
จริง
ครับ
กับเพลง
นะอันนี้เอาจริงค่ะ
<laughs> จริงๆนะ
ครับผม
นี่ออกแนวพูดเล่นแต่นี่ออกแนวคิดจริงค่ะ
<laughs> กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
สำหรับเอ็ม
ครับ
วี ตัวนี้
ก็ก็มีมีคนที่แบบอ่าติดตามแล้วก็รู้จักกันเยอะครับค่อนข้างแบบอ่าเป็นเป็นลูกทุ่งที่แบบสไตล์การแต่งตัวทรงผมที่แบบ
ค่ะ
ครับ
มันค่อนข้างแปลกแหวกแนว
วัยรุ่น
อ่า
นิดนึงอะไรเงี้ยครับบางทีเพื่อนบอกเฮ้ยชุดล็อกมากอะ <laughs> อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ใช่
เออกำลังจะ
ก็
เนื้อว่าเป็นแบบเอ่อหนุ่มร็อกเกอร์อะไรแบบนี้
บอก ค่ะ
ครับ
ดูลุคแล้วดูเหมือนแบบว่าร้องเพลงสตริง
ครับ
นะคะแต่ทำไมถึงเลือกร้องเพลงลูกทุ่ง
<laughs> ก็คือโดยโดยความชอบแล้วก็ร้องมาตั้งแต่เด็กๆด้วยครับก็คือถนัดแนวนี้มากกว่าจริงๆก็ถ้าจะให้ร้องสตริงเนี่ยผมก็จะใส่ลูกคอไปซะ
ครับ
อ๋
อ
<laughs> ประมาณ
ืม
อ
นั้นครับก็คือติดติดลูกเอื้อนลูกลูกเอื้อน
ลูกเอื้อน
เอื้อน
<laughs> ติดลูกเอื้อนครับ
ลูกเอื้อน
ค่ะ
<laughs> แหม
นี่นี่ก็เหมือนกันนะคะเพลงก่อนเรามีลูกติด
ทำไมฮะ ลูกติด
มีลูกติด
ลูกคอ
<laughs>
แหม เล่นกันไม่ได้ปรึกษาเลยเล่นซึ่งเหงื่อแตกเชียเดี๋ยวข่าวออกไปไม่ดีนะครับ วันนี้แก้ข่าวก่อนนะฮะตอนนี้
ก็แซวเล
มี่ติดตามตัวนะครับ
น
ตอนนี้ครับผมมาถึงน้องบอยก่อนแหมดึงเป็นเรื่องส่วนตัวตลอดเลยนะฮะเอ่อการสไตล์การแต่งตัวเนี่ยมีเราเป็นคนออกเองออกแบบเองหรือเปล่า
ค่ะ หรือว่าแบบมี
มีพี่สไตลิสต์ของบริษัทออก
อ๋อ
ครับ
ให้ครับคือพี่สไตลิสต์เนี่ยจบจากอังกฤษด้วย
ค่ะ
อืม
แต่เราบอกความชอบเขาไว้ใช่ไหม
ใช่ก็บอกครับว่าอ่าชอบใส่เสื้อประมาณไหนสีอะไรที่แบบใส่แล้วมั่นใจอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ได้เป็นแบบนี้
ครับผม เหมือนกันนะเหมือนกับพี่ก็ทำผมธรรมดา
ค่ะ
เอ่อแต่งตัวปกติ
อันนี้อะไรเข้าฝันให้ทำผมทรงนี้
ไม่มีสไตลิสต์นะครับมีแต่สไตล์เองนะฮะสไตล์ตัวเอง
ค่ะ อ๋อสไตล์ตัวเอง
ครับผม
ค่ะดีแล้วค่ะจะได้ไม่มีใครทำตามนะ
เออ นะฮะเพราะทำตามไม่ค่อยได้ มีแต่คนมาถามว่าพี่ทำยังไงอะ
เห็นว่าชอบกลับมาคุยเรื่องของบอยดีกว่านะคะเห็นว่าชอบร้องเพลงลูกทุ่งผ่านเวที
<laughs> ครับ <laughs>
ครับผม
การประกวดมาเยอะแยะมากมายและชอบร้องแบบติดเอื้อนต้องโชว์แล้วล่ะ
อ่า
เอ
<laughs>
ให้โชว์กันนะครับกับเพลงเพลงที่
อ คนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือ
เรา เพิ่งได้ฟังไป
ค่ะ
ในเบรกที่แล้ว
ท่อนฮุก
คนน่ารักยืนอยู่ตรงนี้ คิดดีๆถ้าอยากมีใครสักคน คนน่ารักที่ยอมเปียกฝน วันฟ้ามนที่เธอไม่มีร่มกลาง ยืนอมยิ้มอยู่ทางซ้ายมือ ไม่สนไม่ดื้ออยู่เป็นที่ทาง หัดชำเลืองหางตาสะบาง คนน่ารักอยู่ทางซ้ายมือ โอ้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 
โอ้โห
อยู่ทางซ้ายมือ
โอ้โห
โอ้โห
ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยกำลัง คือแปลกใจตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมเสียงพูดกับเสียงร้องต่างกันอะ
ครับ เออ
เสียงร้องแบบสายกิ้งมากเลย ชอบ
ถ้าใครได้มาฟังสดๆนะฮะจะรู้เลยว่า
ค่ะ เพราะจริงๆนักร้องลูกทุ่งจะต้องแบบร้องเพลงเพราะนะคะ
เนี่ยแหละ คือนักร้องนะครับ ใช่
มีความสามารถแบบนี้
แต่ฉันเกลียดแกตรงที่เขายังร้องไม่จบเลยโอ้โหโอ้โหเขาเขาร้องเพลงเขาไม่ได้ร้องเพลงแกให้แก
ทำไม
<laughs> โอ้โหนี่อินนะฮะอินนะคุณผู้ชม
อินอิน เฮ้ย ถ้าคุณผู้ชมได้มาฟังในห้องส่งตรงเนี้ยคือ
อ่า
เสียงมันกล้องจริงๆและเสียง
กล้อง
<laughs> เสียงกล้องและเสียงแบบ
แต่ไป
ออกมาจากข้างในชอบ
ไปไม่ถูกไปไม่ถูกเลยคือแบบว่าละลายไปหมดแล้วนะครับเมโยของเรา
ดูสิ
อ่านี่แค่ตัวอย่างนะ
ใช่ เป็นออเดิร์ฟเท่านั้นเอง
ออเดิร์ฟเรายังยังไม่รู้จักบอยพอตเตอร์เท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้รู้จักกันไปมากกว่านี้
เราจะต้องเจาะลึกล้วงลับค่ะ
ว่าคุณตาชื่ออะไร
เยอะไป
คุณยาย
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดถึงนี้เลยนะครับพื้นสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนบัตรประชาชนไปทำที่อำเภอไหน
อะไร อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ต้องใช้เวลาประมาณ สิบแปด ชั่วโมงนะคะสำหรับรายการเรา
แหม่มาสืบสำมะโนครัว
เดี๋ยวช่วงหน้า เรากลับมาพูดคุยนะคะ เจาะลึกกันอย่างแน่นอนค่ะกับ
ครับผม
บอยพอตเตอร์นะคะ
ครับ
หนุ่มหล่อยังอยู่กับเราไม่ไปไหนอดใจรอสักครู่เดียวสำหรับช่วงหน้าค่ะ
ครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้ครับผม
ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก เจ็ด ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ สอง ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ ดี หนึ่ง โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ดีสองโหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม
คันมักคนใหม่กับไปทำแม่ สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง
พิมพ์ ดีสามโหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
ไม่ไม่คิดถึง เธอเสมอ
พิมพ์ ดี สี่ โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ ดี ห้า โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์
คนไร้ค่า
พิมพ์ ดี หก โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี
คือเด็ดคือเด็ด
พิมพ์ ดี เจ็ด โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี Record หนึ่งโหวตต่อหนึ่งศิลปิน ส่งมาที่ สี่แปดตองหนึ่งสองสาม เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์